ทำนายความฝัน ฝันเห็นไม้บรรทัด ฝันเห็นไม้บรรทัดแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่ในการเปิดทำนายนะคะ ฝันเห็นไม้บรรทัดแปลได้ว่า ฝันเห็นไม้บรรทัดแปลได้ว่า มีเกณฑ์เกี่ยวกับการย้ายงาน การย้ายที่อยู่ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานเข้ามา มีเกณฑ์ย้ายงาน มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ ธุรกิจนี่เป็นไพ่เศรษฐีนีนะ ธุรกิจการงานของท่านเนี่ย จะเจริญก้าวหน้าดีจะหาเงินได้เยอะ การค้าการขายเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจการงานก้าวหน้าดี จะมีเพศตรงข้าม ซื้อของขวัญของฝากมาให้ จะได้รับข่าวดีจากทางไกล ธุรกิจการงานของท่านเนี่ยจะเจริญเติบโตงอกงามดี จะหาเงินได้เยอะ หน้าที่การงานมั่นคงค่ะ เลขนำโชค ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ